ยามเย็นเราก็มานั่งเล่น ดูปลาฮุบกัน อันนี้ห้าโมงแล้วนะคะเนี่ยห้าโมงแดดยังร้อนอยู่เลย แต่ลมพัดเย็นลมออกหูเลยอะ ลม ลมออกหู กล้องปุ๊กนี่นะ มันไม่ค่อยจะโฟกัสให้เลยนะ นี่ อุ้ยนกนางแอ่นมาแล้ว นกนางแอ่นมาแล้ว นกนางแอ่นมาแล้ว ดูที่มีปลาช่อนฮุบไหม ตั้งกล้อง มีปลาช่อนฮุบไหมครับ ฮุบไหมครับ ชีวิตชาวนาก็ไม่มีอะไร จะเสนอนอกจาก ท้องไร่ท้องนา ปลา บ่อ ปลาฮุบให้ตุบตับ แหน บรรยากาศยามเช้าๆ พระอาทิตย์ ขึ้น พระอาทิตย์ตกดิน ยามแลง นะคะ ที่เวลาเราไม่ถ่ายเนี่ยนะ กระโดดกันโอ้โห นั่งก็ต้องระวัง เดี๋ยวน้องยูมา น้องยู ดูจักรยานปุ๊กล้ม ปุ๊กเจองูปุ๊กล้มจักรยานเลยกลัว เราก็มาดูตรงนี้นะ ฮุบดีจัง ฮุบดีจัง อืม อืม เราก็มือสั่น ฮุบสิ ฮุบ ฮุบตุ้มตุ้มตัวใหญ่ๆอ่ะ ฮุบตุ้ม ตัวเบลอเลยอ่ะ ไม่ฮุบ ลูกคอกด้วย มีลูกคอกด้วย ลูกคอกก็เยอะ เราก็เถิบไปก่อนนะ นะ เนี่ยพอเราเอากล้องหนีนะ ฮุบกันใหญ่เลย ฮุบกันใหญ่เลยอ่ะ รู้จริงๆ อ่ะเดี๋ยวปุ๊กเอากล้องหนีก่อนอีกนะ กล้องหนี ปุ๊กปุ๊ก แฟน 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 Google เขาอยู่บ้านหลังสีฟ้านี่ น้ำเงินสีฟ้านี่ แฟน Google วันนี้ Google ไม่มา Google ไม่มานะคะ Google ไม่มานะคะ อ่ะ ดูไหม ปุ๊บไหม เออ เออ ฮุบอีก ฮุบอีก เออ เออ มีแต่ตัวเล็กๆฮุบนี่ไม่มีตัวใหญ่ฮุบดิ ฮะ คนเขาว่ายิ่งว่าปุ๊กบ้าป้าบอบออยู่ ถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้พูดอยู่คนเดียว เขาไม่เข้าใจเราเลย คนสมัยโบราณเนี่ยไม่เข้าใจเราเลย ว่าเราทำคลิป ต้องทำแปดนาทีอย่างเงี้ย เขาบอกเข้าใจเราเลย อยู่คนละยุคกันมันก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยว รุ่นรุ่นลูกปุ๊กหลานปุ๊กมันก็ ก็จะเหมือนเรากับพ่อเราสมัยนี้ สมัยนี้ ตามกันไม่ทัน พ่อปุ๊กนะ บอกว่า ถ้าเลิกทำนานะ เครื่องนี่จะลงเฟซ ลงเฟซขายเครื่องขายไอ้คันรถคันไถ ปุ๊กก็เลยถามว่า โทรศัพท์พ่อลงเฟซได้เหรอ กดปุ่มอยู่เลยอ่ะ <laughs> ปุ๊กขำพ่อปุ๊ก แหมจะลงเฟซ โทรศัพท์ตัวเองยังกดปุ่มอยู่เลย พอโทรไม่ติดเดี๋ยวเฟี้ยงทิ้งซะเลย <laughs> ลง เออ แหมรู้จักลงฟุ้งลงเฟซ พอเวลาลูกบอกอะไรบอกนะ ไม่ฟังเลยว่าเออลงเฟซลงอะไรได้อะไรได้ ไปเชื่อคนอื่น เวลาคนอื่นพูดแหมเดี๋ยว ลงเฟซขายมันเลยปุ๋ยปุ๋ยเหลืออยู่เป็นตันเนี่ย ลงเฟซขาย แล้วเขาจะดูโทรศัพท์พ่อได้เหรอ โทรศัพท์พ่อยังกดปุ่มเลยโนเกีย <laughs> โอ้ยขำคนเดียว รีบขำก่อนเดี๋ยวคนหาว่าปุกบ้า คำพ่อคำพ่อ ตลก ลงเฟซ พวกยังลงไม่เป็นลงเฟซเล่นไม่เป็นเลย เออ เออดูปลาดีกว่า ตลกตลก นี่ กี่โมงแล้วเนี่ยทำไมมันร้อนอย่างนี้ กี่โมงแล้วครับทำไมมันร้อนอย่างนี้ครับ ร้อนอย่างนี้ครับกระต๊อบนะครับ นั่นปลา ฮบดีจัง เออ เออ เอาครับ ปลาลูกคอกเยอะเลยครับ ผู้เจองูเมื่อกี้ตกใจงูอะไรก็ไม่รู้ ตัวสะท้อนแสงกับพระอาทิตย์เลยมันแผลบเลย แหมดีดดีเหลือเกิน ปลาหมอตัวนี้ ดีดปรึบ จักรยาน ล้มแอ่งแมง ดูปลาดูปลา ปุ๊กยังไม่เห็นปลาช่อนมันฮุบเลย เดี๋ยวพอลุกไปนะมันจะฮุบตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ ฮุบน่าดู ไปดีกว่า บรรยากาศ แดด เห็นแดดไหม แดดยังแรงอยู่เลย ไปค่ะ คลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ มีสวนผักด้วยนะคะ ใบ กะเพราแดงกะเพราขาวโหระพาแต่ไม่มีผักอีตู บ้านคนไทยไม่ค่อยกินผักอีตู ใบแมงลักนะคะไม่ค่อยกินกัน บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ